สวัสดีครับจาก STE IT Channel นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการปิดการแจ้งเตือนแชทไลน์นะครับ ที่จะไม่ให้มาแสดงหรือมาโชว์บนหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็จะเป็นการแบบเลือกแบบบางแชทได้กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำผ่านมือถือกันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเข้าไปยังในส่วนของแชทนะครับที่เราจะต้องการปิดแชทไม่ให้โชว์บนหน้าจอกันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นแชทตัวนี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกเข้ามายังในส่วนของแชทแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีด 3 ขีดนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าของการตั้งค่านะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราสังเกตในส่วนของแถบเมนูทางด้านบนนะครับ ซึ่งก็จะมีกันให้เลือกนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกไปที่ในส่วนของรูปลำโพงนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปเพื่อจะปิดการแจ้งเตือนกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกส่วนของการปิดการแจ้งเตือนตรงลำโพงกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำๆตามที่แสดงในรูปกันนะครับ ก็ในส่วนของการปิดการแจ้งเตือนก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปิดไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ก็ให้เราไปที่สัญลักษณ์ลำโพงตัวเดิมกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลำโพงก็จะไม่เป็นสีดำๆนะครับลำโพงก็จะเป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการเปิดการให้แจ้งเตือนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปิดปิดการแจ้งเตือนไม่แสดงบนหน้าจอมือถือก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ